สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ มื้อวานนี้ลักข้ามโขงลักต่างวัย <laughs> อุตส่าห์เสี่ยไร่อ้อย แถวบ้านฝางนะครับ ชวนผมเข้าไปเที่ยวลาว สปป. ว่าจะไปดำนาซอยสาวนี่แหละครับนะ บ่ได้ข้ามครับ เพราะว่าเอกสารบ่พร้อมนะครับนะ เป็นรถลูกสาวเสี่ย บ่ได้มีใบมอบฉันทะมานะครับ อุตส่าห์จอดเฮ็ดพาสปอร์ตรถอยู่บ้านอำเภอที่ผมอยู่นะครับนะ กุฉินารายณ์ 55 บาท ค่าเฮ็ดถืกอยู่ครับ และพาสปอร์ตเสี่ยสองเสี่ยก็บ่พร้อมนะครับ ไปด่วน อยากไปเห็นหน้าผู้สาวของนางเอกเอ็มวีช่องตุ๊กตุ๊กนะครับ เจอกันบนรถสองแถว <laughs> น้องนางกับน้องดีนะครับนะ เพิ่นก็ดำนานะครับเนี่ย เห็นบ่ครับนี่ ตุ๊กตุ๊กก็ซอยไถนานะครับ โทรหาผมว่าสิลาบเป็ดไว้ท่าเสี่ยสองเสี่ยเนี่ย ว่าสิไปไถนาคักๆ แล้วครับนะ อุตส่าห์ปลอมตัวเป็นคนจนนะครับ ใส่ชุดขาดๆ <laughs> พกเงินเต็มกระเป๋านะครับนะ ข้ามไปฝั่งลาวได้ก็สิเสียขาดอยู่นะครับ <laughs> เพราะว่าสถานที่เที่ยวมันหลายนะครับ ซื้อกินซื้ออยู่นะครับนะ เว้านัวหัวม่วนกันนะครับ จริงๆ แล้วก็บ่ได้เป็นเสี่ยนะครับ ก็มีพออยู่พอกินนั่นแหละครับนะ แต่ว่ามักรสนิยมสาวลาว จุดประสงค์อยากไปดำนาซอยสาวนะครับนะ เพราะว่าเคยจีบสาวเปิดใจมาหลายๆ นางแล้ว โดนเทลงโขงเบิด เสี่ยโอนอย่างเดียวครับนะ เลยอยากไปฮอดไปถึง อยากไปเบิ่ง เป็นหยังคือต้มหลอกกันแท้ว่าซั่นนะ แต่ว่าก็ไปเมืองอาสาพร เมืองสะพังทองพู้นแหละครับ บ่ได้ข้ามครับ เบิดเวลาก่อน เดินเอกสารบ่ได้นะครับเนาะ เสียดายอยู่ครับ มื้อหลังจะแก้ตัวใหม่ว่าซั่นนะครับนะ <laughs> ไปปลูกอ้อยต่อว่าซั่น โอ้ย เสียเลยครับนะ นี่แหละครับ สูงวัยไทย อยากไปกินไปเที่ยวไปม่วนมันได้อยู่ครับ แต่ว่ามันต้องพร้อมด้วยเอกสารนะครับ ถ้าพาสปอร์ต 5 ปีก็ทำ 1,000 บาทครับ ถ้า 10 ปีก็ 1,500 บาท ยื่นเงิน 20 บาท ใส่ซองไปรษณีย์ เขาส่งถึงบ้านบ่เกิน 3 มื้อครับนะ เฮ็ดอยู่หม่องเขาทำการนะครับ เปิดทำการ อาจจะมีทุกจังหวัด บางจังหวัดก็บ่มีนะครับนะ พาสปอร์ตรถ พาสปอร์ตคน เอกสาร ถ้าบ่แม่นรถเจ้าของ เป็นรถลูกสาวก็ให้เบิดงวด เบิดงวด หลัง 6 เดือนยังข้ามได้เด้ครับ เพราะว่า ตม. ไทยเฮาเคร่งครัด ย้านรถหาย ลักรถกันนะครับนะ อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาบอกสู่กันฟัง สำหรับรักต่างวัยหนุ่มไทยสาวลาว สิงห์เฒ่านะครับนะ จะไปหาสาวเปิดใจหรือบ่เปิดใจนะครับนะ อาจจะฟลุก ความจริงนะ อายุห่างกันเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ครับ ถ้าข้ามไปหานะครับนะ ไปฮอดไปถึงไปเว้าไปดำนาคู่กัน ก็คุยกันแบบนัวหัวม่วนแลกเฟซแลกไลน์กัน มาติดต่อภายหลังก็อาจจะเป็นเมียเป็นแฟนได้นะครับนะ บางคนก็ คุณแม่ของน้องๆ เป็นแม่ฮ้างก็มีนะครับเนาะ อาจจะมักคุณแม่น้องก็ได้ อายุ 50 ต้นๆ 40 ต้นๆ นะครับเนาะ จั่งน้องเขาก็บางคนก็บ่มีแฟนนะครับ น้อง คุณแม่ของเพิ่นนะครับนะ จีบกันได้ แต่บ่รังเกียจ แต่ว่าบางคนมีรสนิยมสาวเด็กน้อย 16 17 จั่งเป็นนางเอก MV นางเอกวิดีโอมิวสิกของช่องแอดต่างๆ น่ะ จีบลำบากครับนะ บ่สมหวังดอกครับ จีบยากครับนะ อย่าไปลงทุนกับสาวเด็กน้อยนะครับนะ ถ้าลงทุนอยากได้ใจสาว มันบ่ได้ใจสาวนะครับนะ ผมบอกทุกคลิป ผมก็ได้พูดคุยกับน้องๆ เขาพวกนี้นะครับนะ เพราะว่าผมเคยมาเฮ็ดคอนเทนต์อยู่ฝั่งไทย อยู่มุก พาเขาไปเที่ยววัดมโนโลก มโนรมย์นะครับ น้องๆ แก๊งนางเอก MV ของช่องไทยเฮานี่ครับนะ ช่องตุ๊กๆ นี่ บางคนก็ไปเป็นพ่อฮัก เป็นอุปถัมภ์ค้ำชู บ่ได้หวังร่างกายและจิตใจ แบบนี้ได้ครับนะ เป็นผู้ทำบุญสุนทาน ถ้ามีเงินมีทองก็เกื้อหนุนจุนเจือบริจาคกันไปนะครับ ดังเช่นสร้างห้องน้ำ ซื้อพัดลม ตู้เย็นจั่งซี้นะครับนะ ซื้อมอไซค์ก็หนักไปโพดนะครับนะ หากินหาอยู่เป็นมื้อๆ ได้นะครับ เพราะว่าฝั่งลาวบางครอบครัวเนี่ยข้าวบ่ม่มปีเด้อครับ จั่งน้องบ่ใหม่ๆ ผมไปเห็นสภาพเฮือนแล้วข้าวบ่ม่มปี น้องถึงทักแชทขอเงินนำหนุ่มไทย คนใดที่ทักแชทหาน้อง น้องก็ขอไปนะครับ หนุ่มไทยหลายๆ คนก็ทักแชทว่า ผมน้องคนนี้คือขอเงินดูแต่แฮปปี้ เป็นจั่งใด เอาเงินไปกินไปเที่ยวไปหลอกไปต้มกันบ่ ก็แล้วแต่ที่คิดครับ แต่ว่าผมเห็นแล้วก็สภาพน้องก็นั่นแหละครับนะ เป็นคนกตเวที เป็นคนกตัญญูนะครับนะ หาเลี้ยงครอบครัวด้วยแบบนี้นะครับ บางคนว่า เอ้า เขาคือบ่ไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงาน รับจ้างบ้านเขามันถึงมื้อละ 200 บ่พอหนานะครับนะ ทำแทบหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน เพื่อสิได้เงิน 100 กว่าบาท 200 นะครับ มันก็ลำบาก ก็เลยตัดสินใจออก บางคนออกมาเปิดใจเพื่อหาคนซัพพอร์ตนะครับ บางคนก็เน้นแต่หนุ่มเมืองนอก ที่เขามาหาเขาบ่ได้ อย่างยุโรป อเมริกา เกาหลี ไต้หวันจั่งซี้ เขาก็คิดว่ามาหาเขาบ่ได้ เขาบ่ได้เสียหายหยัง ก็ขอเงินไป บางคนก็ให้ บางคนก็บ่ให้นะครับ เน้นๆ เลยนะครับ บางคนก็ไปจ้างเขาปิดใจโดยบ่รู้เรื่องรู้ราวนะครับนะ เขามาบ่ได้ จ้างปิดใจ 40 ล้าน 50 ล้าน เงิน 7-8 หมื่นนะครับ แทนที่สิมาขอน้องเขานะครับ ค่าสินสอดสาวลาวนี่ 5-6 หมื่นพอดีพองามครับ ทอง 50 สตางค์หรือบาทหนึ่ง ประมาณนั้นแหละครับ ถ้าเขาฮักกันนะครับ แต่ว่าหนุ่มไทยสูงวัยบางคนก็เป็นบ้ารักอยู่ครับนะ ผมกล้าเว้าได้เลย หลายๆ คนมาโทรมาถามผมเนี่ย โอ้ บ่ได้คุยกับน้องเขานี่ ใจสิขาดแฮปปี้ เพิ่นว่า เคยคุยกันคู่มื้อ ตกหลุมรักน้องเขาแล้วก็เลยโอน บ่มีเงินโอนก็ยืมลูกยืมหลาน ให้หลานส่งมาให้ โอน 500 1,000 ยังดี พอได้คุย นะ ถ้าบ่ได้คุยก็คิดมาก ว้าวุ่น ย้านแต่น้องเขาไปคุยกับคนอื่นนะครับ อยากคุยกับน้องเขาทุก 2-3 ชั่วโมง เฮ็ดให้เขารำคาญนะ จู้จี้จุกจิกเนี่ย เขาก็มาโทรมาไลน์มาคุยกับผมอยู่ครับ ว่าหนุ่มไทยสูงวัยบางคนนี่ คุยบ่อย คุยดู๋ คุยไร้สาระนะครับเนาะ แต่ว่าหนุ่มไทยเพิ่นบอกผมว่า ถ้าบ่ได้คุยหัวใจจะวาย คิดฮอดคิดถึง มารักซ้ำเฒ่านะครับ นี่แหละเขาว่านะครับ ผู้เฒ่าผู้โถ เพราะฉะนั้นเนี่ย ภาษาโบราณเพิ่นให้ท่องไว้ครับ ให้เขารักเรา อย่ารักเขานะครับนะ ถ้ารักเขาแล้วเราเป็นบ้าตายนะ เข้าโรงพยาบาลความดันขึ้นนะครับ แก่แล้วนะคุณลุงนะ ทั้งหลายนะครับ 50-60 แล้วนะครับนะ สาวลาวเนี่ยเขาบ่ได้ฮักคุณลุงนะครับ เขาคุยหลายๆ คนเนี่ย เขาชินชาไปแล้วนะ เจ้าสิบ่คุยกับเขามื้อหนึ่ง 3 มื้อ 5 มื้อ เดือนหนึ่ง อาทิตย์หนึ่ง แต่เจ้าบ่โอน เขาก็บ่ได้คิดถึงเจ้า เขาก็ไม่ได้คิดถึงคุณ แต่ตรงกันข้าม ถ้าคุณไม่ได้คุยกับน้องๆ เขาที่เคยคุยกันทุกวันเนี่ย คุณจะบ้าตายนะ คุณจะหัวใจสลายนะ คุณจะคิดถึงเขา เป็นลมเป็นแล้งไปก็มีนะครับ บางคนนะ เป็นแบบนี้อีหลีนะครับนะ ความรักมันรุนแรงนะครับ อานุภาพความรักนะครับนะ ความคิดฮอดคิดถึงเนี่ยนะครับ ต้องแยกแยะระหว่างใจบุญสุนทาน สายบุญกับสายความรัก สายเปย์ด้วยครับ ถ้าท่านมีความรักความหลงนี่ รักบวกหลงนี่ ท่านจะเปย์เงินนี่ โอนเบิดตนเบิดตัวนะ ถ้าท่านมีความเอ็นดู โอบอ้อมอารี ซอยเหลือด้านมนุษยธรรม ท่านก็ซอยไป เสียเงินไป บ่เป็นหยัง เงินเดือนออก เงินเกษียณออกก็ส่งไป บ่มีปัญหา บ่ได้คิดมากนะครับ แต่ว่าไปเจอน้องๆ บางคนโทรมาดูๆ ก็ โอ้ หนาวคือกันนะครับเนาะ หนักคือกัน ขนาดผมเป็นแอดมินบ่ได้จีบผู้ใดนะ ทุกมื้อนะครับ ขอเงินแหน่ไปตลาด ขอเงินแหน่ซื้อกับข้าว ขอเงินนั่นเงินนี่ 500 300 1,000 โอ้ย ผมก็จนสิเบิดตนเบิดโตครับ บ่ให้ก็ ให้ดูก็บ่ดีครับ บ่ให้ก็จักจั่งใดนะครับเนาะ ส่วนหลายผมก็บ่ให้ดอกนะครับ เฮาบ่ได้เป็นแฟนอิหยังกันนะครับ ผมแค่มาเว้าซื่อๆ นะครับ ผมเป็นยูทูบสมัครเล่น รายได้มันก็บ่หลายนะครับ สิไปให้คนนั้นคนนี้ปัดดากซะละหัวหน้าเอ้ยนะครับนะ บางคนถามว่าเฮฟวี่คือไปดู๋เนี่ยครับ ไปหาเล่นหาม่วนนะครับ เพราะว่าครอบครัวผมก็เฮ็ดธุรกิจเล็กๆ น้อยๆ ก็มีคนเฮ็ดอยู่ครับนะ มันก็ว่างช่วงนี้ครับ ผมก็ไปเล่นไปเที่ยวบั้นปลายชีวิตเนาะครับเนาะ ไปม่วนนะครับ เคยไปนะครับ ขับรถไปเรื่อยๆ นะครับ ไปแต่ละเทื่อก็ 4-5,000 บ่หลายครับ เดือนหนึ่งก็กินเที่ยวก็ประมาณ 20,000 กว่าบาท สำหรับผมนะ ผมคิดไว้นะครับนะ แต่ว่าสำหรับท่านบ่รู้นะครับ บางคนก็อยู่แต่บ้าน ปวดหัวมัวเกล้าเด้อครับ คิดหลาย เพราะฉะนั้นเฮาก็ มนุษย์เฮาเกิดมาเป็นคนโลกนี้ก็น่าจะบ่ถึง 100 ปีจักคนเนาะครับเนาะ กินเที่ยวไปเรื่อยๆครับ บ่ต้องคิดมาก บ่ต้องคิดด้านลบ บ่ต้องอิจฉาไผนะครับ เบิ่งเจ้าของก็พอนะครับนะ คือมื้อวานนี่ครับนะ หนุ่มไทยสูงวัยว่าจะไปหาความสุขกับผมแท้ๆละนะ ว่าจะข้ามไปคักๆละ หาความสุขชั่วคราวคักๆละนะ น้องๆหนูๆ หน้าตาจิ้มลิ้มสดใสนะครับนะ ลูกครึ่งลาวเวียดนามก็ขาวจั๊วะนะครับนะ ดึงดูดสิงห์เฒ่าไทย ก็บ่ได้เรื่องนะครับ เอกสารบ่ครบ ก็เลยฝันสลายนะครับ ดีนะครับ บ่ได้ข้ามก็บ่ได้เบิดเงินนะครับ ระดับเสี่ย <laughs> อุตส่าห์ปลอมตัวไปว่าเด้อ โอ้ยนะครับนะ ปลอมตัวว่าจะไปดำนอกดำนา เงินเต็มกระเป๋า บ่ได้ข้ามครับ บ่เป็นหยังครับ มื้อหน้ามื้อหลังเอาใหม่นะครับนะ มันยังบ่ทันสายดอก ไปหน้าฝนต้นหนาวดีกว่าครับ บรรยากาศดีๆ ถนนก็แห้งนะครับ วิวก็สวย ถ้าไปยามดำนอกดำนา สาวๆเขาบ่ว่างมาคุยกับเฮาดอกครับ นอกจากเขาจะไปดำนาคุยกันไปเรื่อยๆ ก็แบบอีกแบบหนึ่ง รสชาติแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นรักข้ามโขงนี่อย่าคิดมากครับ ไปฮอดไปถึงนะครับนะ โอนบ่เข้าไปนี่ คนอื่นเอาไปงาบเด้ครับเนาะ เลี้ยงไก่ไว้ถ่าแจ๊กเด้นะครับ อย่าลืมนะครับ เพราะว่าหนุ่มไทยหลายๆคนนี่แอบไปซุ่ม บ่ออกคลิปออกข่าวก็มีนะครับเนาะ บ่มีกระแสก็มี เพราะว่าน้องๆเปิดใจหลายๆคนยังคุยกับหนุ่มสูงวัยไทยตลอดเวลา เพราะว่าผมรู้จังใดก็ บางคนเขาก็บอกผมว่าน้องคนนี้คิดว่าผิดใจแล้วก็โทรมาขอเงินนำเพิ่นนะครับนะ บางคนก็อยู่อเมริกา บางคนก็อยู่เกาหลี บางคนก็อยู่เยอรมันนะครับ ก็มีน้องๆสาวลาวเปิดใจ รวมทั้งสายบุญนะครับ สายบุญเนี่ยโตดีนะครับนะ โทรไปขอเงินนำผู้ใหญ่ใจดีอยู่อเมริกา อยู่ยุโรป เพิ่นก็เว้าผมฟังอยู่ครับ สายบุญเนี่ยแต่ละคนนี่ เขาบ่ได้วิมา ส่วนหลายนี่ ผู้ใหญ่ใจดีสิบ่ได้เอาให้เด้ครับ มีแต่สายบุญขอไป 200 เหรียญ 300 เหรียญก็หมื่นกว่า 5,000 8,000 นะครับ อันนี้ก็เรื่องของสายบุญ มันบ่ได้เกี่ยวกับหมู่เฮานะครับ เว้าให้เพิ่นฟัง เพราะว่าทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็บ่นมาคลิปผมนะครับนะ ผมก็ออกเอ่ยชื่อบ่ได้หรอกครับ เพราะว่ามันก็น่าเกลียด มันเป็นทางไผทางมันนะครับ บ่ก้าวก่ายกัน เฮาบ่ได้อิจฉาริษยาผู้ใดนะครับ แต่ว่าก็บอกกันไว้เรื่องการโอนเงินให้โอนน้อยๆนะ ให้เขาไปหานะครับ รักต่างวัยให้โอนน้อยลงให้เขาไปหา แต่ว่าให้ซอยเหลือเขาแน่ครับ เพราะว่าเขาก็ยากจนอีหลีนั่นแหละครับนะ เรื่องการซื้อข้าวซื้อกินก็ซอยไปบ้างนะครับนะ 500 หรือ 1,000 ถ้าผู้ใดมีบ่เดือดร้อนนะครับนะ เพราะฉะนั้นจีบสาวลาวสูงวัย ให้เขาไปถึงไปหานะครับ อย่าโอนอย่างเดียว มื้อวานนี้เห็นบ่ครับ จะปลอมตัวไปนะ เศรษฐีนะครับนะ <laughs> สิงห์เฒ่าสองคนนี่ครับ เมื่อวานไปกับผม เสี่ยไร่อ้อย ควายลักเลยครับ บ่ได้ข้ามเลยครับเนาะ เที่ยวหน้าเที่ยวหลังครับนะ ผู้ใดก็มีหลายๆ คนอยู่ครับ ทักทายมาว่าอยากไปนำเด้ก็มาได้ครับ แวะเวียนมาได้ครับ ถ้ารถเบิดงวดก็คือผมบอกครับ เบิดงวดหลัง 6 ปีนะครับ เอ้ย หลัง 6 เดือน ข้ามได้ พาสปอร์ตรถ พาสปอร์ตคน เอกสารให้ครบนะครับนะ คันรถลูก คันรถหลาน รถเมียก็ให้มอบฉันทะมาอย่างดีนะครับ เดี๋ยวมันจะข้ามบ่ได้นะครับ ฝากไว้นะครับนะ อีกอย่างหนึ่งสาวลาวเปิดใจแล้วบ่เปิดใจก็ฝากมานะครับ ถ้าสูงวัยไทยเนี่ยก็บ่อยากรับลักปานใดนะครับ แต่ว่าเขาก็พิจารณา ถ้าเขาไปฮอดไปถึง ถ้ารูปร่างหน้าตาดูดีพอใช้ได้ ก็อาจจะเป็นสามีน้องเขาได้ ยังเปิดทางให้สูงวัยไทยอยู่ครับเนาะ แต่ว่าคันที่คุยวิดีโอคอลซื่อๆ บ่เห็นรูปร่างตัวจริงอะ เขาก็บ่รับพิจารณาแล้วครับ เพราะฉะนั้นให้เขาไปเมืองลาวครับ มักสาวลาว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ